ทริปเดียวเที่ยว สี่ อุทยานดัง เส้นทางเฉิงตู สี่ดารุณี ปี้เผิงโก ต้ากู่ปิงชวน จิ๋วไจโก เจ็ด วัน หก คืน เริ่มเพียง สามเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เดินทางสู่ภูเขาสี่ดารุณี หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมาก ด้วยทัศนียภาพแบบยุโรปใต้ ได้รับการขนานนามว่าเทือกเขาแอลป์แห่งตะวันออก ต่อกันที่อุทยานปี้เผิงโก สถานที่ท่องเที่ยวระดับ โฟร์ เอ ที่มีชื่อเสียงจากทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม เราจะได้เห็นน้ำตก ลำธาร ต้นสน ทะเลสาบอันกว้างใหญ่ที่รองรับน้ำใสสะอาดจากภูเขาหิมะ นั่งกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลก ขึ้นไปชมธารน้ำแข็งเก่าแก่บนเทือกเขาที่เต็มไปด้วยหิมะตลอดปีอย่างภูเขาหิมะกลาเซีย ตากู่ปิงชวน ที่ได้รับฉายาว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองจีน อุทยานแห่งชาติจิ๋วไจ้โก แหล่งท่องเที่ยวระดับ ไฟว์ เอ ของจีน พื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติขนาดใหญ่ ทั้งภูเขา ต้นไม้ และทะเลสาบ สวยงามจนได้รับการขนานนามว่าเป็นสวรรค์บนดินเลยค่ะ นี่แค่น้ำจิ้มนะคะ เราพาเที่ยวอีกฉ่ำมาก บอกเลยว่าฟินสุดๆ ได้เที่ยวสี่อุทยานดังแห่งเสฉวน รีบจองก่อนเต็มนะ